สวัสดีค่ะ เช้านี้ ลูกมีโอกาส ได้มาทำบุญที่วัดวังน้ำเย็น ได้มาไหว้สักการะพระปู่เวสสุวรรณ ที่ลูกช้างนับถือ เป็นบุญตาเหลือเกิน วัดนี้สวยงามเหลือเกิน มีพระเวสสุวรรณ 5 องค์ปกปักรักษา ขนลุกเลย ได้มีโอกาสไหว้พระ จังๆเลย จัดๆเลย ขอให้ลูกมีความสุขความเจริญ มีโชคดีมีชัย ได้มาเที่ยวทริปนี้ที่เมืองไทย ได้มีโอกาสมาไหว้สักการะพ่อปู่ เป็นบุญของลูกช้างเหลือเกิน เดี๋ยวจะพาแฟนคลับทุกๆท่านเข้าชมรอบๆนะคะ อันนี้คือวัดวังน้ำเย็นนะคะ อันนี้คือหน้าวัดทางเข้าวัดค่ะ ตามมาเลยค่ะ สวยงามมาก กำลังก่อสร้างค่ะ ขออนุญาตถ่ายนะคะหลวงปู่ รอบๆวัดค่ะ สวยงามมาก เป็นวัดลายไทย กำลังก่อสร้างค่ะ ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวจะพาขึ้นข้างบนนะคะ มีดอกกุหลาบแดงน้ำแดงธูปเทียน ไว้สำหรับบูชาชุดละ 40 บาท เดี๋ยวพาขึ้นข้างบนนะคะ พาขึ้นศาลา ศาลาสวยมาก ขนลุกเลยค่ะ ไม่เคยเห็นวัดที่ไหนสวยขนาดนี้ อือหือ สวยมาก เดี๋ยวถ่ายด้านล่าง อันนี้คือด้านล่างค่ะ เย็นมากเลย จำลองเหมือนไม้เลยค่ะ โอ้เย็นเย็นมีแห้งมีแห้ง ใต้ศาลาค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันเลย ตามมาเลยค่ะ แฟนคลับทุกๆท่านติดตามชมนะคะ ทั้งทางฟินแลนด์ ทางไทยแลนด์ โอ้โห สวยมาก เย็นเย็น เย็นขนาดเลย โอ้ยมีแห้ง โอ้ยมีความสุขเหลือเกิน อิ่มบุญเหลือเกินค่ะ ขอให้ลูกปังๆงวดนี้เด้อปู่เวสสุวรรณ ให้จังๆเหมือนงวดที่แล้วเด้อหลวงปู่ สวยมาก อันนี้คือศาลาด้านบนค่ะ จะแปลนให้ดู แม่คะ ถ่ายได้ไหม ถ่ายได้ไหมคะ เดี๋ยวขอถ่ายก่อนนะแม่นะ ขอถ่ายข้างในก่อน ขออนุญาตนะคะ หลวงปู่ ดูข้างในศาลานะคะ สวยมาก เข้ามาก็น่าเกรงขามแล้วค่ะ
เต็มเปรตเลยล่ะ ดูดิ Yeah.
อันนี้ศาลาวัดค่ะ ภายในศาลาวัด ขออนุญาตเด้อหลวงปู่เด้อ ขอเผยแผ่ภาพ จะได้ให้แฟนคลับญาติญาติพี่น้องได้ดู ค่ะ เป็นบุญตาเหลือเกินค่ะ สาธุ ติดพัดลม ทั้งหมดเลย ตึกใหญ่มาก อันนี้คือบนศาลานะคะ บนศาลาวัด นี่คือบนศาลาวัด เย็นเย็น บอกคำเดียวเลยค่ะ ใครยังไม่เคยมานะคะ มานะคะ วัดวังน้ำเย็นค่ะ อยู่ เขต สารคาม สวยงามมากค่ะ สวยงามมาก อันนี้คือรอบๆวัดค่ะอันนี้อยู่บนทุ่งศาลาเด้อจ้า ถ่ายข้างล่างให้เบิ่งนำ พุ่นตึกเพิ่นกำลังก่อสร้าง ด้านนู้นก็มีเด้อค่ะอีกสองฝั่ง ด้านนี้จะเป็นที่พระเวทอยู่ เพิ่นให้คนกราบไหว้สักการะ สวยมาก พี่กุ้งกับยายอยู่มุมนู้นค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะคลิปนี้ สวยมากเข้ามาชมและติดตามนะคะจะได้ดูวัดสวยๆ ขอบคุณทุกท่านค่ะ FC ทุกคนแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย